ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ เราอยู่กันที่งานเพื่อฟ้าดิน ที่มีเหล่าบรรดาบัณฑิตบุญนิยม หรือวบบบ ได้เข้าค่ายโฮมแฮงทำงานตามจุดต่างๆ ทั้งนักบวชและฆราวาส ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ร่วมกันระเบิดพลังแห่งรัก ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ในช่วงปิดชุมชน พร้อมพัฒนาทั้งงานและจิตวิญญาณ ภายในบวรราชธานีอโศกแห่งนี้ค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ
วันนี้ก็มาประจำกลุ่มสีส้มนะก็ก็จับฉลากกันได้กลุ่มสีส้ม สีส้มวันนี้ก็เขาประกาศว่าให้มานาลานกราบสิกมาศเป็นหญิง ก็เลยคือมารับข้อมูลว่ามีสองงานคืองาน หนึ่งทำพาเด็กนักเรียนทำแปลงปลูกกระเทียม แล้วก็งานเก็บหญ้าออกจากแปลงกระเทียม แล้วถ้าเด็กนักเรียนทำพาทำอันนี้เสร็จปุ๊บก็จะพาไปนู่น พาเอาฟางกลบกลบถั่ว
ครับ ชื่อนายเพชรเมืองพระนาวาบุญนิยมครับ ชื่อเล่นชื่อกระบวยครับ อยู่มสองโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกครับ มาโฮมแฮงทำงานในช่วงงานเพื่อฟ้าดินครับ ของกลุ่ม เอ่อตะวันตกไม่ตกภพครับ มาถอนหญ้าแปลงกระเทียมครับ แต่ส่วนที่ผมทำก็คือทำการพรวนดินครับ เพื่อจะทำแปลงครับ พบปะพูดคุยกันครับ แล้วก็ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆรับแดดตอนเช้าครับ ก็มาช่วยกันครับ เพราะว่าเห็นคนเยอะๆมันก็น่าเข้าดีครับ ช่วยให้คลายขี้เกียจได้บ้างครับ เพราะว่าอากาศหนาวๆมันก็ไม่ค่อยอยากทำอะไรครับ พยายามทำตัวให้ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นครับ ประทับใจทุกคนครับ ขยันขันแข็งกันดีครับ
ชื่อเด็กชายและนายและแหล่งล่าธรรมรักษ์ครับเล่นชื่อไผ่ตรงครับ อยู่ชั้นม สองครับ อยู่กลุ่ม เอ่อ ตะวันตกไม่ตกภพครับ กลุ่มสีส้มครับ ก็วันนี้ก็มาทำงานที่สวนกสิกรรมอารันก็มีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ เอ่อ ผู้สูงอายุสมณะศีขมาแล้วก็เด็กๆครับ รู้สึกดีครับสดชื่นดีครับ มันอากาศเย็นๆ แล้วก็มีแดด มันมีทั้งสองอย่างรวมกันครับ สบายดีครับ ก็คิดว่าจะช่วยหลวงปู่ครับ
คือชื่อย่าป้อมนะคะ ก็ชื่อหลวงปู่ตั้งให้ก็คือร้อยรุ้งธรรมเนาะเกิดวันโพธิ์ชังคาปีแรกนะคะ สังคมของชาวอโศกนี้เป็นสังคมสาธารณโภคีเนาะมีคนทุกระดับด้วยเลยเป็นสังคมบวรนะคะ มันก็มีเด็กด้วย มีนักเรียนด้วย มีผู้ใหญ่ด้วย มีท่านสมณะพระเจ้าอะไรอย่างนี้นะคะ มันทำให้ย่ามองเห็นว่ามันเป็นความอบอุ่นนะคะ คือบางอย่างพลังเรามันไม่มากพอ เด็กเขาช่วยนะคะ เด็กเขาก็ช่วยเรานะคะ แล้วบางอย่างนะเราก็ต้องพึ่งพาคนแก่ที่เขาบางทีเขามีพลังมากกว่าเราด้วยซ้ำนะคะเขาก็เออดูแลหลายส่วนอะไรอย่างนี้คือชาวโศกถึงจะแก่ก็ทำงานอะไรอย่างนี้นะคะก็เห็นว่าเออทุกคนมีพลังที่ทำงานมาทั้งคนหนุ่มสาวมาอยู่ใหม่ๆก็เห็นเขาขยันอะไรทำงานอะไรเงี้ยเราทำงานร่วมกันเด็กก็มีวินัยของเด็กเด็กก็พัฒนาของเด็กแต่ละคนก็พัฒนาตามศักยภาพของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะไม่รู้ย่ามองว่าความเป็นบวรเนี่ยมันสมบูรณ์นะคะทำให้ทุกคนได้ร่วมมือร่วมใจกันเด็กเขาก็ได้ฝึกนะพอเขาเติบโตไปใช่ไหมคะถึงเขาจะไม่อยู่กับเราตลอดชีวิตแต่ว่าเขาไปนี่ สามปีที่เด็กอยู่นี่ย่าว่ามันไม่น้อยเลยนะที่พลังความสามารถศักยภาพของเขาอะไรเงี้ยก็ประทับใจมากกลุ่มตะวันตกไม่ตกภพนี่ทุกคนก็รู้สึกว่าร่าเริงรู้สึกว่าทุกคนภูมิใจที่ได้มาร่วมงานกันทุกคนรู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะทำงานร่วมกันเอ้ยเป็นดินแดนมหัศจรรย์เป็นดินแดนชมพูทวีปอ่ะที่แบบตัวเองรู้สึกว่ามีความสุขอ่ะถึงว่าจะงานหนักนะว่าว่าไปงานใช้หัวมันหนักเนาะ แต่ก็รู้สึกว่าเออก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าเออมองเห็นไปเพื่อนๆก็ทุกคนก็เบิกบานแจ่มใสย่ามองเห็นว่าทุกกลุ่มนี้รู้สึกว่ามีพลังที่จะทำความดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พลังที่จะตั้งใจฟังธรรมอะไรเงี้ยพลังที่จะจดจ่อกับสิ่งที่หลวงปู่จะให้อะไรเงี้ยแล้วย่าก็เชื่อมั่นว่าทุกคนก็คงจะคล้ายๆกับย่านี่แหละว่าเฮ้ยสำรวจจุดบกพร่องเว้ยอะไรประมาณนี้นะคะ
ในหมู่กลุ่มสาธารณโภคีเนี่ย คือมันมันมันอธิบายจากการกระทำได้ชัดเจนมากคือเรามีกลุ่มมีนักเรียนมี มีสมณะสิกขมาศมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือมันเป็นเอ่อเหมือนกับสามัคคีเนี่ยเขาบอกว่าสามัคคีคือพลังรวมสังคมค่ะ ก็เด็กเขา คือบางทีเราสอนแต่วิชาการเนี่ยเราไม่ได้ให้ความรู้เรื่องสาธารณโภคีเรื่องความอบอุ่นเนี่ย คือเห็นงานนี้แล้วมันเป็นเหมือนกับ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าความสอนค่ะเขาไม่ต้องสอนเขามากหรอกสาธารณโภคีนี่เขาไม่สัมพันธ์กับเราอยู่ใกล้ๆเราเขาก็จะได้ไปโดยอัตโนมัติแล้วก็ดีใจที่จะมีผู้สืบต่อต่อไปคือเด็กๆเนี่ยค่ะ
สองสามพันก็ก็ดีแล้ว จีน จีนทำได้ครับจีนแดง งั้นไม่ การมันไม่โมโห
งานนี้เด็กกับผู้ใหญ่ทำงานด้วยกัน
โอ้โห รถประจำตำแหน่งเยอะจัง
อันนี้เจ้าของเจ้าของงานเนี่ย
เฮ้ย นี่ ขาดกาดตกแน่ไม่ปิดปากเลยกาดตกแน่
ท่านเดี๋ยวหายใจไม่ออก
หายใจไม่ทัน
เรียกอะไรเอาฟาง
โอ้รถประจำตำแหน่งเยอะจังเลย โอ้โห
แต่ตรงนู้นน่ะ ชาวบ้านเขายัง ทุเรียน ต้นใหญ่หน่อยๆครับหอบฟางพวกนี้ บ้าหรือเปล่า บ้าเปล่า
โอ้ยคนดีไม่ใช่คนบ้า หอบฟางไม่ใช่คนบ้าคนดี
เพราะคุณว่าปีนี้ปีนี้จะไม่ปลูกแตงโมนะคะเพราะเราไม่มีพลังที่จะคอยต้องพ่นจุลินทรีย์ทุกวันเราไม่มีพลังพอ
แล้วจะปลูกอะไรอ่ะ
ก็ปลูกแตงแตงไทยแตงไทยไม่ไม่เยอะมากแล้วก็ฟักทองสองสามสองยี่ห้อแล้วพวกฟักพวกแกงค่ะ ค่ะก็ แต่แต่หลายคนก็อยากให้ปลูกเหมือนกันแตงโมแต่ว่า
แล้ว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 ลืมปลูกพริกเหรอ
พริกปลูกข้างบนค่ะอ๋อพริกให้ปูเท้าค่ะ ค่ะ
ขาดไม่ได้นะ
ค่ะแล้วก็จะมีมีอะไรดรแอดก็จะมีอะไรล่ะมันเทศขาดไม่ได้ค่ะ
ไม่ต้องเทศเลยดิให้มันเทศ
ให้มันเทศ พระไม่ต้องเทศให้มันเทศ
แต่แต่ละกลุ่มก็จะมีชื่อแล้วก็จะมีชื่อมีรหัสค่ายขนาด
เพราะถ้าไปยืนตรงนู้นครับ
อ่ะสีชมพูก่อนนะหนึ่งสองสาม
โอ้โห โอ้โห โอ้ ยังยังยัง ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมดี อ่า โอ้โห อ้าว
จะมี อาจารย์คะจะมีหกกลุ่มนะคะเขาก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยใบใส่ผ้าพันคอแล้วก็มีรหัสค่ายชื่อตั้งชื่อใหม่นี่ กลุ่มเป็นเป็นหนึ่งตั้งชื่อใหม่ว่าชมพูทวีปอะค่ะ
อ้าวนั่นเขาก็มีกลุ่มในกลุ่ม
อ้าว
ว่าเป็นกลุ่มตะวันออกนะคะ
ไม่ใช่ ก็เจ้าก็ราชน้ำตาล
สีม่วงชื่ออะไรสีม่วงชื่ออะไร มันม่วงค่ะ เพิ่งตั้งชื่อกันเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
มันม่วงหรือมันมั่ว
โอ้โหพอ ได้ได้ตรงสีม่วงเลย อ๋อได้เป็นฟางเฉย
พอดีรถไถ ไถยกร่องให้ไม่ทัน
นี่แหละเราอย่างนี้แหละก็ สามัคคี อบอุ่นไปแล้วมันก็ได้งานมันก็
ได้ไม่ได้ครับเพราะว่าทางนู้นมันจะอ้อมไปไม่ได้ครับ
ชีวิต นะ อ่าเธอเธอเธอไม่เป็นไรยอม ยอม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  ยอม
อันนี้ว่างเปล่าแล้วเนี่ย
ไหน
ว่างเปล่าแล้วเนี่ยคนนี้
<laughs>
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ประจำกลุ่มระยะห่างกลุ่มสองทองคำแพงค่ะ
โอ้โห โอ้โหทองคำแพงไปกินเลยเหรอ
ครูตุ๊กอะ ครูตุ๊กเสนอชื่อว่าทองคำแพงโหวตชนะค่ะ
ทำไม ต้องให้นั่งด้วยโอ้โหเว้ย
แสดงสัญลักษณ์ประจำกลุ่ม
ท่าเลยคะทองคำแพงแสดงสัญลักษณ์ง่ายเบาสบาย
พร้อมกันพร้อมกัน
โอ้ยพร้อมกันค่ะ กลุ่มสองทองคำแพง
ไม่รหัสก่อนนี่รหัส
เอ้า หนึ่งสองสาม ทองคำแพงเรียบง่ายเบาสบาย
ต้องคำแพง
กลุ่มสองค่ะแต่ทองคำแดงครูครูครูตุ๊ ครูตุ๊ฝั่งดาวทองคำแดงสีแดงค่ะ
โอ้โหดีจังเลยเว้ย โอ้โห นี่ ได้หัวซิงไข่ แล้วจะเอาไปทำอะไรเนี่ย ทำลูกประคบเหรอ
เป็นชาไอ้ตะไคร้ครับกับลูกประคบจะเอาใบมัน
อ๋อ
ต้นมันที่เลือกแล้วก็จะ
กลุ่มนี้ยังไม่แสดงสัญลักษณ์ประจำกลุ่มเลย ต้องโชว์หนึ่งเที่ยวครับโชว์ลุกขึ้นลุกขึ้น รหัสค่ายรหัสค่ายรหัสค่ายโชว์หนึ่งเที่ยวครับ
เด็กๆโชว์รหัสค่าย
อ้าวรหัสค่ายแล้ว อ่า ใช้ได้
ไปถึงเก้าโมงก็จะมีการสรุปงาน สรุปสภาวะกันนะว่าแต่ละคนมาทำงานแล้วเกิดความรู้สึกยังไง มีจิตมีความยินดีเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของ การที่จะเราอาศัยเหตุปัจจัยในการทำงานมาพัฒนา จิตวิญญาณของแต่ละคนอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ เรื่องการเรื่องงานเรื่องจะความสำเร็จให้ได้ผลผลิต ที่จะมาเป็นกาวลิงกลาหารเอามาเลี้ยงชีวิต ก็โลกเขาก็ศึกษาเรื่องพวกนี้เยอะแยะมากมาย แล้วก็โลกทั่วไปเขาก็มีทำงานตาจะครบรูปจมูกได้กินลิ้นได้รส แต่ว่าเขาก็มีผัสสะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาผัสสะนั้นนำมาพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองยังไง เพราะเขาไปตามกระแสที่โลกมันเป็นมันเป็นคือ โลกที่มันไม่รู้มันหลงก็ กระทบอันนี้ให้ทำงานหนักก็เบื่อก็เซ็ง ให้ทำงานไม่ให้ทำงานทำงานที่ตัวเองไม่ถูกใจก็เบื่อก็เซ็ง เขาก็ออกมาจากตรงนั้นไม่ได้เขาก็ทิ้งก็หนี แต่ของเราไม่ใช่ของเรามาทำงานแล้วเห็นอาการของจิตที่มันเบื่อมันเซ็งแล้วก็ทำใจในใจของเรายังไงให้เกิดความยินดีเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจใหม่ นี่คืออาศัย ผัสสะเป็นปัจจัย แต่ถ้าทางโลกเขาก็จะต้องหนี เบื่อตรงนี้ทิ้งตรงนี้เขาก็ไปที่อื่นไปเบื่อที่อื่นก็ทิ้งที่อื่นไปอีกไปที่อื่นไปอีกไม่มีที่สิ้นสุด ก็ไปเรื่อยชีวิต แต่อันนี้ของเราอยู่กับผัสสะแล้วก็พัฒนาได้เจริญได้ ชีวิตก็สบาย ก็นักเรียนเขาก็ดีวันนี้เขาก็กลุ่มนี้รู้สึกว่า เออบอกง่ายหน่อย นะ บอกง่ายแล้วก็เข้าใจงานนะเพราะว่าเขามีประสบการณ์ทำมาแล้ว แต่ว่าเรื่องอารมณ์อันนี้เขาก็ของของใครก็ต้องพยายามที่จะ แต่ละคนก็พยายามที่จะบอกเขาว่าเธอต้อง อ่านอารมณ์ของตัวเองให้ดีว่าเออของเรามีความยินดีที่จะทำมากน้อยแค่ไหน และอะไรที่ทำให้แต่ละคนเกิดความยินดีได้อันนี้ก็จะแนะนำเข้าไป เรามาทำงาน ทำงานทำอาหารเลี้ยงคนอาหารเลี้ยงสังคม เราเป็นคนทำเราก็ เรียกว่าเราก็ได้กุศล ส่วนใจที่เรามันเบื่อมันหน่ายมันรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกไม่ชอบใจ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจตรงนี้ได้แต่ของแต่ละคนเขาก็ได้เป็นบุญ บุญที่เขาจะล้าง ตัวกิเลสที่มันไม่ยินดีไม่ชอบใจของเขาได้ เขาก็จะทำไปคู่กัน ได้ทั้งผลผลิตทางใจที่มันสงบนะ มันไม่อึดอัดขัดเคืองได้ผลได้ทั้งผลผลิตของ ผลผลิตของวัตถุอาหารที่เราจะได้มา เลี้ยงโลกเลี้ยงสังคมโอ้อันนี้เป็นทฤษฎีที่ พ่อครู นำพาทำมาตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่ นี่แหละมรรคมีองค์แปดที่จะเรียกว่า ไม่หนีปฏิบัติธรรมแบบ บรรลุ บรรลุธรรมแบบไม่หนีเข้าเขาเข้าป่าเข้าถ้ำ ไม่หนีไม่ปีกไม่เดี่ยว ได้ทั้งผลทางจิตได้ทั้งผลทาง ผลผลิต ที่จะเป็นอาหารเลี้ยงกะลวิงกวลิงกลาหารได้ด้วย ซึ่งปีนี้สำคัญ เน้นหนักมากเลยคือ เรื่องของกวลิงกลาหารที่เราจะต้องทำให้มากขึ้น นะเพราะโลกกำลังขาดแคลน โลกทุกวันนี้เขาไปสร้างอาวุธไปสร้างความรู้อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าขาดแคลนเรื่อง อาหารที่จะต้องอาศัยกินอาศัยอยู่
ได้เวลามากราบเท้าพ่อ จะมัวรออะไรกันเรา รวมพลังพี่น้องของเรา รวมพลังชาวบุญนิยม มารวมพลคนมีศีลคืนสู่ถิ่นสวรรค์กันเถิดนา เร็วไวอย่าได้ช้า มาเถิดมามาบ้านลาดกัน ภาพดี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  มีชีวิตที่แสนสดใส ไม่ได้การเนิ่นนานไป วัยชรา มาไม่ทัน ได้เวลา มาบ้านราชกัน ใกล้พอทัน วันสดใส วันพรุ่งนี้อาจช้าไป ไปเราไปไปบ้านราชกัน ดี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  มีชีวิตที่แสนสดใส ไม่ได้การเนิ่นนานไป ไว้ชรา มาไม่ทัน ได้เวลามาบ้านราชกัน ได้พอกัน วันสดใส วันพรุ่งนี้อาจช้าไป ไปเราไปไปบ้านราชกัน ไปบ้านราชกัน วันนี้เลยไปบ้านราชกัน วันนี้เลย ไปบ้านราชกัน วันนี้เลย มาอยู่บ้านราชกับพวกหนูนะคะ
ลูกแรงองอาจพยอง บอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน บอยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ